หลักๆพูดผี ไม่มีตัวตน เป็นตุเป็นตะ แม้แต่แพทย์เคยชันสูตร ยังไม่เล่นด้วย กับเรื่องพูดผีวิญญาณ สวัสดีครับ ในวันนี้ มีคลิปหลอนๆชวนให้ขนลุก แม้ว่าเรื่องผี ยังพิสูจน์ไม่ได้ บางทีมีจริงก็ได้ วันที่เงียบๆเรามาบรรเทา เวลาสั้นๆกับเพื่อนในโลกสีดำ เอาล่ะ ไม่เสียเวลา มาเริ่มกันเลย ก่อนชม ขอคนหนึ่งไลค์ เป็นกำลังใจ เล็กๆน้อยๆ เรื่อง สุดสะพรึง จากคนเห็นผี เหตุหลอนๆนี้ วัน หนึ่ง
It's like something touching her.
สาวคนนี้ ต้องเฝ้าแม่ ป่วย จนเข้าโรงพยาบาล เหมือนกับสังหรณ์พิเศษ มากมาย บอกให้เธอเดินไปดู และแล้ว สิ่งที่เธอเห็น เป็นมือสีขาว แปลกๆสว่างคล้ายหลอดไฟ อยู่ในห้องกับแม่ โดยมือแปลกๆนั้น ยื่นไปที่แม่ของเธอ อย่างชัดเลยทีเดียวครับ ลองดูดีๆนะครับ
What the?
เรากลับเห็นวิญญาณ หรือปีศาจในโรงพยาบาลห่วงที่ ไป อยู่ในห้อง
It's like something touching her.
แบบนี้ ก็ยังไม่มีสรุปเนี่ยนะฮะ ว่าสิ่งที่เห็นคืออะไร บอกด้วยนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไร น่ากลัวมากครับ งานนี้ ผีจริงก็ได้ บางคนก็ว่า นั่นอาจเป็นทูตเทวดา บอกด้วยนะครับ คิดเห็นอย่างไร เคยเห็นผีหรือไม่ครับ เหตุหลอนๆนี้เกิดในมาเลเซียครับ หลักๆแล้ว คนมาเลเซียยังมีอยู่ที่เชื่อว่าไสยศาสตร์มีจริง เช่นเดียวกลัวผีก็มักจะเจอ แต่ว่าคุณไสยเนี่ยนะฮะ อาจมองไม่เห็นด้วยตา บ้างก็เชื่อว่ารูปร่างเป็นควันสีดำหรือสีแดงๆ เหตุหลอนๆนี้วันหนึ่งเขาเริ่มพบเจอเรื่องราวแปลกๆ หลักๆหาเหตุไม่เจอ เริ่มต้นตั้งกล้องไว้ทั่วบริเวณบ้าน จนกระทั่งครับ มันได้มีเหตุหลอนๆเกิดขึ้นยามบ่าย จู่ๆมีเงาแปลกๆลอยผ่านกล้องวงจรปิด ลองดูดีๆนะครับ เขาไม่สรุปว่าเป็นผี แต่มั่นใจว่าอาจเป็นคุณไสยมนต์ดำ และเป็นต้นเหตุให้เจอเรื่องราวแปลกๆก่อนๆหน้านั้นทั้งหมด งานนี้จบลง เขาตามหมอผีมาแล้ว ไม่มีผลเสียใดๆทั้งสิ้น และจะเกิดผลที่ดีหากคุณกำลังหมดที่พึ่งทางใจ มืดแปดด้าน บอกด้วยนะครับเพื่อนๆ คิดเห็นอย่างไรกับเรื่องคุณไสยแบบนี้ หรือพิธีกรรมด้านมืด แม้แต่สายข่าวดูเหมือนไม่มีผลดีใดๆทั้งสิ้นนะแอดว่าแสงวาบปริศนาอยู่กลางทะเล เหตุหลอนๆนี้เนี่ยนะฮะ เกิดขึ้นในมาเลเซีย วันหนึ่งแสงจากพระอาทิตย์ตกแล้ว ดวงจันทร์กำลังจะขึ้นแทนอีกครั้ง ดูเหมือนมีคนบันทึกภาพสิ่งแปลกๆ สว่างวาบวาบ จู่ๆโผล่ ที่บนอากาศ ลองดูดีๆนะครับ บางคอมเมนต์เชื่อว่าเป็น ยู เอฟ โอ ครับ ที่มาปรากฏบนท้องฟ้าใกล้กับเกาะ
Dia nak tunggu yang bawah dulu.
ก่อนจะหายเข้ากลีบเมฆ บอกด้วยนะครับ เพื่อนๆคิดเห็น อย่างไร มันคืออะไร มันมีรูปร่าง กลมเกลียว คล้ายกับจานข้าว มีไฟรอบๆ ยังไม่มีใครบอกได้ เหตุหลอนๆนี้ คืออะไร หรือเครื่องบินที่หลุดเส้นทางก็ได้ งานนี้หลักๆเชื่อว่าไม่ใช่เครื่องบิน คลิปนี้มีคนตกใจ
Dia nak tunggu yang bawah dulu.
เหมือนผี
Could you stay in this haunted room?
มาเคาะ ที่ประตู
Volume up.
เหตุหลอนๆนี้เนี่ยนะฮะ ทำเอาแทบช็อก วันหนึ่ง ชายคนนี้หลอน นอนไม่หลับเลย เหมือนผีมาเคาะที่ประตูโปะโปะ เดี๋ยวหยุด เดี๋ยวเคาะ เหตุหลอนๆนี้ทำเขาไม่กล้าไปเปิด
Could you stay in this haunted room? Volume up.
ทำสั่นทั้งตัว งานนี้กินกระท่อมก็ไม่หายแน่ๆ เสียงดังอยู่พักใหญ่ๆ
Could you stay in this haunted room?
ผีเคาะ โปะโปะ
Volume up.
เลยทีเดียวครับ
Haunted room. Volume up.
ก่อนที่เสียงนั้นจะเริ่มค่อยๆหายไป แม้แต่ผียังเจ็บมือแอดว่า บอกด้วยนะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไร กับคลิปผีเคาะที่ประตูหลอนๆแบบนี้
Oh my God.
ผีโผล่ระหว่างถนน เหตุร้ายๆนี้ วันหนึ่งเขาขับรถกลับบ้านยามดึกมากๆ จู่ๆต้องถึงกับช็อก จะหยุดก็ดูไม่ทันเสร็จแล้วไปพบรถตู้ที่เป็นต้นเหตุ ร่างแปลกสีขาว เหมือนร่างแปลกๆจะตกลงมาที่พื้นถนน คนขับมอเตอร์ไซค์คนนี้ตัดสินใจขับหนีออกจากพื้นที่ดังกล่าวในทันที โดยไม่พยายามค้นหาคำตอบว่าสิ่งที่เห็นอยู่เบื้องหน้านั่นคืออะไรกันแน่ หนีแทบไม่ทัน บอกด้วยนะครับ เพื่อนๆเจอแบบเขานี่ พยายามค้นหาคำตอบว่าสิ่งที่อยู่เบื้องหน้านั้นคืออะไรหรือเปล่าครับ งานนี้หลอนจริง คาดไม่ถึงเลยทีเดียว ร่างแปลกๆดังกล่าว ลอยมาเหมือนกับจะเกาะที่รถมอเตอร์ไซค์เหมือนความฝันที่รู้ว่าฝันอะไรอยู่ ตามโบราณกล่าวไว้ว่าฝันร้ายจะกลายเป็นดี ซึ่งการฝันเห็นผีนั้นเช่นกัน หากฝันเห็นผีผู้หญิงทำนายได้ว่าอาจได้โชคลาภ แต่ถ้าเห็นผีเพศชายมีหลอน จนไม่ขับรถอีกก็เป็นได้ บอกด้วยนะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับคลิปหลอนๆนี้ อย่างน่าขนลุกเลยทีเดียวครับ ลองดูดีๆนะครับ มันคืออะไรกันแน่ คลิปหลอนๆนี้ หลักๆภูตผีไม่มีตัวตนเป็นตุเป็นตะ แม้แต่แพทย์เคยชันสูตรศพยังไม่เล่นด้วยกับเรื่องภูตผีวิญญาณ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทั้งบน TikTok Facebook YouTube วันที่เงียบๆ เวลาสั้นๆ กับเพื่อนในโลกสีดำ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ